สวัสดีวันลอยกระทงค่ะ วันนี้ทัศนีมาขายกระทงค่ะ ใกล้จะหมดแล้วนะ ใครจะมาก็มานะ เนี่ยค่ะ มาอัดคลิปส่ง ให้ดูความงามของ กระทงฝีมือเราเองค่ะ สวยงามค่ะ กระทงเราทำจาก ใบไม้ค่ะ ใบ ลายๆอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมีดอกดาวเรืองค่ะ ชีวิตจะได้รุ่งเรืองนะคะ มีเทียนค่ะ แล้วก็มีเนี่ยค่ะ มีหลายแบบเนาะ อันนี้คือใบอะไรไม่รู้ ใบไม้เหมือนกันค่ะ สีสันสด แล้วก็มีใบตองเนาะที่เราทำนะ ค่ะ ประเพณีวันลอยกระทง อันนั้นเป็นกระทงลอตเตอรี่นะ เห็นปะ เห็นปะ เรากำลังนั่งรอ ลูกค้าอยู่ เราก็เลย อัดคลิปซะเลย สามนาทีมาลงค่ะ เพจนี้เพจใหม่เนาะ ยังไม่มีคลิปสามนาทีค่ะ กระทงหลงทาง กระทงหลงเธอ หรือเธอจะหลงกระทง ท่านใดไปลอยกระทงบ้างยกมือขึ้น อันนี้คือ วัน เพ็ญเดือนสิบสอง วันลอยกระทงนะคะ แล้วก็ เราก็นั่งขายอยู่ตรงนี้แหละค่ะ หน้าบ้านเนี่ยค่ะ เราก็รออัดคลิปนะคะ อัดคลิปประมาณ สามนาทีค่ะ อันนี้เราอัดคลิปประมาณสามนาทีนะคะ อยู่ริมถนนเลยค่ะ ขายกระทงใกล้จะหมดแล้วค่ะ เอามาให้ดูความงามของกระทงค่ะ เดี๋ยว ตรงนี้ ถ้าขายไม่หมดเราก็จะไปลอยกันเองค่ะ มีลูกสาวสามคนนะคะ สามใบ และเราอีกใบหนึ่ง เท่ากับเราต้องขายให้ได้ ให้ได้หนึ่งใบอันนี้ กับสองใบอันลอตเตอรี่ค่ะ เท่ากับเหลือสามอันค่ะ เนี่ยค่ะ ใครไปลอยกระทงบ้าง ยกมือขึ้น วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำนองเต็มตลิ่ง เราทั้งหลายชาย สนุกกันจริงวันลอยกระทง สวยงาม สามนาทีแล้วคลิปกระทงของเราก็จบแค่นี้ละค่ะ สวัสดีนะคะ บ๊ายบาย